สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือนัดยนต์ตกิจจังหวัดอุดรธานี เช้าวันนี้มีโตโยต้า คัมรี่นะครับ มาด้วยอาการวิ่งสั่นนะครับ พอกดคันเร่งปั๊บมีอาการสั่นนะฮะ ก็มีอยู่สองอาการนะฮะมีอาการวิ่งสั่นแล้วก็มี ลูกหมากหลวม แล้วก็บูทคานหลังนะครับ เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานวิ่งเช็คเรียบร้อยแล้วก็ ซ่อมไปเป็นบางส่วนแล้วนะ เช้าวันนี้มาต่อกันที่อาการวิ่งสั่นนะฮะ ตรวจสอบเรียบร้อยเช็คเรียบร้อยนะครับก็คือหัวเพลาขับนะครับ เพลาขับด้านซ้ายนะครับ มีอาการสั่นมีอาการหลวมนะฮะ เดี๋ยวเช้าวันนี้มาทำงานกันเลยนะครับกับช่างนัดโตโยต้า คัมรี่ ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ โตโยต้า คัมรี่ ยกขึ้นเช็คเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้บทสรุปออกมาแล้วนะครับสำหรับโตโยต้า คัมรี่คันนี้นะ มาทีแรกมีอาการวิ่งแล้วสั่นนะครับออกตัวแล้วสั่น สั่นตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงปลาย วิ่งร้อยยี่ร้อยสามยิ่งสั่นแรงนะครับ เบื้องต้นเป็นที่หัวเพลาขับด้านในนะครับหัวเพลาขับใน ฝั่งขวารู้สึกจะลูกปืนหลวมนะครับไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะ ตัวเสื้อเพลา หัวในก็เริ่มหลวมแล้วนะครับ มีอาการสั่นนะครับ ทีนี้อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ แม็กดุ้งนะครับ นี่นะ แม็กด้านซ้ายดุ้งนะครับ แม็กด้านซ้ายดุ้งเดี๋ยวจะย้ายไว้ข้างหลังนะครับพอทำเสร็จแล้วนะครับ สาเหตุที่แยก อาการสั่นเป็นสองอย่างเพราะว่า หนึ่งแม็กดุ้งนะครับสองเพลาหัวใน เพลาหัวในยางกันฝุ่นมันขาด จระบีสาดออกมานะครับ ทำให้ไม่มีจระบีแล้วก็เสื้อเพลาสึกนะครับก็เลย แยกเป็นสองอย่างนะครับ ถ้าเป็นแม็กดุ้ง จะมีอาการสั่น ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ต้น ตอนที่ออกตัวนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าเราออกตัวแล้วสั่นด้วยนะครับ ถ้าออกตัวสั่นด้วย แล้วก็วิ่งความเร็วสั่นด้วยนะครับ ก็จะมาที่เพลาขับนะครับ รู้สึกอาการสั่นมาจากด้านซ้ายนะครับ ก็เลยผมก็เลยวิเคราะห์จากเพลาขับมาด้วยนะครับ เพลาขับตัวนี้ซ่อมได้นะครับเพลาขับหัวในนะ ใช้วิธีซ่อมเอานะครับ โอเคทยอยถอดไปเรื่อยๆนะครับ รายการทั้งหมดทั้งมวลก็มีลูกหมากแหลกสองคันชักสอง ซ่อมเพลาขับหัวในแล้วก็ บูชคานหลังนะครับ บูชคานหลัง สี่ตัวนะฮะโอเค นี่คือบูชคานหลังนะครับ บูชคานหลังตัวนี้หลวมนะครับหลวมมากนะครับดิ้นเลยนะ ส่วนด้านหน้ามีอาการร้าวนะครับ ตัวนี้ ทั้งสองฝั่งนะครับ บูชคานหลังสี่ตัว ลูกหมากกันโคลงใช้ได้นะครับลูกหมากกันโคลงใช้ได้ก็เลยอ่าเก็บไว้นะ ก็มีประมาณนี้นะครับคัมรี่คันนี้ไม่มีอะไรมากมาย บูชคานหลังตัวนี้สองตัวนะครับตัวที่ติดดุมนะ ตัวนี้เป็นบูชยางนะครับ ตัวนี้เป็นบูชยาง ต่อออกได้เลยนะครับเวลาตอกออกนะ แต่เวลาเอาเข้ามีเทคนิคในการเอาเข้านะฮะ <laughs> บูช คานหลังติดดุมนะครับตัวนี้ติดดุมนะครับ ส่วนใหญ่เวลาถอดจะถอดยกคอม้าทั้งชุดนะ ยกออกมาทั้งชุดนะครับอาจทั้งนอกนะครับ แต่จริงๆถ้าเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องก็ได้นะครับ มีวิธีเอาเข้านะ มีวิธีเอาเข้ามีวิธีเอาออกนะครับนี่ฮะบูทตัวนี้ ถอดเสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ลูกหมากแหลก ถอดเรียบร้อย ดูลูกหมากกันโคลงกันนะ ลูกหมากกันโคลงโอเคได้อยู่นะครับได้อยู่ โอเค ลูกหมากกันโคลงได้นะครับถอดเฉพาะลูกหมากแหลกลูกหมาก คันชักนะครับ ลูกหมากแหลกมีอาการคอนนิดหนึ่งนะ สงสัยยางรองกันโคลงต้องได้เปลี่ยนนะครับหลวม <laughs> ยางรองกันโคลงเปลี่ยน แล้วเปลี่ยนยางรองกันโคลงแล้วก็ ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักอย่างละสองนะครับ โอเค ลูกหมากกันโคลงได้อยู่นะโอเคครับ มาดูทางด้านหลังนะครับ เอาหัวในนะฮะหัวนี้นะที่ผมบอกว่าหลวมนะครับ นี่นะมีอาการหลวมนะครับคอน ก็แก๊กก็แก๊ก จะนำพาให้สั่นนะครับ ลูกปืนข้างในมีอาการคอนนะครับรู้สึกจะ ตัวเสื้อเพลาหลวมนะฮะ ก็เดี๋ยวถอด ยางกันฝุ่นล้างดูก่อนนะครับ ล้างเสื้อเพลาดูก่อนว่า จะหลวมมากน้อยแค่ไหนนะ ส่วนลูกหมากแหลกออกมาแล้วนะครับ ลูกหมากกันโคลงเอ้ยลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักนะครับออกมาเรียบร้อย ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักออกมาเรียบร้อย หัวเพลาหัวในหัวนี้ซ่อมนะครับ ถอดออกแยกออกมาดูแล้วนะ เสื้อด้านในมันมีรอยนะฮะมีร่องนะครับตาม ตรงร่องลูกปืนเนี่ยมีหลุมนะฮะ เขาเรียกมีหลุมนะ เป็นหลุม เพลาหัวในถ้าถ้าเราซื้อไม่มีแยกนะครับ จะมีแยกเป็นบางรุ่นนะฮะ จะมีแยกเป็นบางรุ่นรู้สึกอาร์ติสจะมีนะ กับเชฟบางรุ่นมีนะฮะ แต่คัมรี่ไม่มีแน่นอนนะฮะ สรุปแล้วหัวเพลาหัวในซ่อมนะครับซ่อมได้นะครับซ่อมได้ ใส่ ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ยางกันฝุ่นเข้าไปแล้วนะฮะ ใส่จระบีใส่ยางกันฝุ่นเรียบร้อยนะครับสำหรับเพลาหัวในนะ บูทออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ บูทคันหลังนะ ตัวหน้าจะเป็นบูทเหล็กนะครับตัวหน้าตัวนี้จะเป็นบูทยางนะครับ เมื่อกี้เอาเข้าไปแล้วนะฮะ ไม่ต้องถอดยกดุมนะครับมีเทคนิคในการเอาเข้านะครับ ไม่หวง แต่ไม่ถ่ายให้เห็นนะฮะ <laughs> ต่อเข้าเฉยๆนี่แหละครับไม่มีอะไรมากนะตัวนี้ ต้องหาวิธีต่อเข้าให้ได้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปต่อมาแล้วก็ชิน เอานะว่าถ้าใส่น็อตตัวเมียได้ใส่น็อตตัวผู้ไปซื้อ เชื่อมประกอบบูทคานหลังนะครับ ฝั่งขวาก็ใส่เรียบร้อย กำลังจะใส่น็อตนะฮะ ฝั่งขวาใส่กันเลย ส่วนด้านหน้ากำลังเตรียมประกอบลูกหมากแหลกนะครับ เนียงเนียงว่าตอกนี่มัน ม้อนก่อนเนี่ย เดี๋ยวก็ไปขัน ตอกก็ได้ เอาเอาหัวพ่อมาสวมตัวตอกพ่อ จะจะคอแห้งนะค่อยๆคอเข้าไป เอาละ เอาไหม หมุนหมุนพร้อมหมุนพร้อมหมุน ตอกเพลาใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะประกอบเพลาเข้าไป ลูกหมากแหลก ยังไม่ประกอบนะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนยางรองกันโคลงนะครับ เปลี่ยนยางรองกันโคลง มาดู ราวแหลกนะครับเดี๋ยวให้ดูราวแหลกนะ นี่คือตัวราวแหลกนะครับ ที่ผมบอกว่างูกินไก่นะ <laughs> งูกินไก่ก็คือตัวนี้นะ ของคัมเมอรี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ครับเป็นมอเตอร์พวงมาลัยไฟฟ้านะ มอเตอร์เขาจะติดอยู่ตรงราวแหลกเลยนะครับ แล้วที่พอเวลาเราถอด ซ่อม มันก็ติดทั้งมอเตอร์ลงมานะครับแล้วเวลาเปลี่ยนนี่ลูกปืนข้างในมันตัวนึงผมหาไม่ได้นะครับ หาได้อยู่สองตัวแต่อีกตัวหนึ่งหาไม่ได้นะครับ ก็เลยซ่อมลำบากถ้าลูกปืนมันเสียนะถ้าลูกปืนตัวนี้มันเสีย อาการของมันเสียก็คือมันจะมีอาการเสียงดังเวลาเราเลี้ยวนะครับ กืดกืดกืดเลยนะครับเวลาเราเลี้ยว แต่คันนี้ยังไม่ดังนะครับคันนี้ยังไม่ดัง แม็กที่ดุ้งนะครับเอามาไว้ข้างหลังนะครับ นี่นะ มาอยู่ด้านหลัง ถ้าจะสั่นนั้นมาสั่นข้างหลังนะทีนี้ <laughs> ถ้าสั่นข้างหลังยังไม่มีไม่มีอาการเสียศูนย์นะครับ จะไม่เสียทรงยังวิ่งนิ่งอยู่นะครับด้านหน้านะครับ แต่ด้านหลังจะมีอาการดิ้นหน่อยๆช่างมันนะ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปซ่อมแม็กนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคัมเมอรี่คันนี้นะฮะ สลับยาง สลับเฉพาะยางฝั่งขวานะฮะ สลับเฉพาะยางฝั่งขวา สลับหน้ามาไว้หลังนะครับ ตัวที่มันดุ้งไว้ข้างหลังแล้วก็เปลี่ยนบูชคานหลัง ซ่อมเพลาหัวในด้านซ้ายแล้วก็ ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับสำหรับ คัมเมอรี่คันนี้นะ โอเคเดี๋ยววิ่งลองดูก่อนนะครับ ลงพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว วัดล้อตั้งศูนย์ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยววิ่งลองนะครับ กำลังวิ่งทดสอบ ความนิ่งของ คัมเมอรี่คันนี้อยู่นะ ออกตัวดีนะครับเงียบนิ่งแล้วนะ จะลองใช้ความเร็วดูก่อนนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยนะ ร้อยยี่นะครับ ร้อยยี่นิ่งอยู่นะครับ ร้อยสาม ร้อยสามจะมีอาการสั่น หน่อยๆนะครับ น่าจะเป็นที่ถ่วงล้อไม่ได้เยอะยังไงไม่แน่ใจนะครับ แล้วต้องแจ้งลูกค้าให้ลูกค้าไปถ่วงล้ออีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปลองถ่วงล้ออีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าแม็ก แม็กก็ดุ้ง <laughs> หลายหลายสาเหตุจะพอสมควรนะครับ แต่ร้อยยี่นิ่งอยู่นะครับ แต่พอขึ้นร้อยสามรู้สึกจะมีอาการ สั่น แต่ไม่ใช่สั่นมาจากเพลานะครับน่าจะสั่นมาจาก ยาง ที่ถ่วงไม่ได้นะครับ คันนี้หลายสาเหตุนะครับหลายอย่าง เพลา เปลี่ยนเพลาด้านซ้ายหนึ่งเส้นนะครับ หัวเพลาซ้ายนะครับหนึ่งเส้นแล้วก็ หัวเพลาด้านขวาหัวในนะครับซ่อมเอานะครับ ก็นิ่ง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นิ่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือผมว่าน่าจะมาจาก ยางถ่วงล้อไม่ได้นะครับ รู้สึกจะอาการถ่วงล้อไม่ได้เพราะว่าผมสลับยางนะครับสลับจากยางหลังไว้ยางหน้านะครับ เพราะยางหน้าของเดิมมันดุ้งนะครับแม็กมันดุ้งนะครับก็เลยเปลี่ยนไว้ข้างหลังนะครับ ตอนนี้วิ่งขึ้นมาที่ร้อยยี่อีกทีนะ ร้อยสาม นิ่งนะครับถือว่านิ่งอยู่ บางครั้งนิ่งนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่าประมาณนี้ได้อยู่ เพราะว่าถ้าจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆผมว่าน่าจะ ถ่วงล้อให้ดีก่อนนะครับ โอเคครับถือว่าเรียบร้อยนะฮะ ถือว่าเรียบร้อยถือว่าจบแล้วนะสำหรับคัมรี่คันนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ โตโยต้า คัมรี่คันนี้นะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยวิ่งลองเรียบร้อยนิ่งแล้วนะฮะ รายการทั้งหมดทั้งมวลก็มีเปลี่ยนเพลาขับด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวา ซ่อมเพลาหัวในนะครับ แล้วก็จะมีลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักนะครับ จริงๆจะมีแก้ไขราวแหลกนะครับ ราวแหลกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ราวแหลกพวงมาลัยไฟฟ้าคันนี้นะฮะเป็นราวแหลกแบบที่ผมบอกนะฮะว่างูกินไก่นะฮะตัวนี้นะ พอดีแนะนำลูกค้านะฮะว่า ยังไม่ต้องให้มันเสียนะฮะ ยังไม่ต้องถึงกับให้มันเสียหรือว่ามันเสียงมันดังเวลาเลี้ยวนะฮะ ก็ ซ่อมแก้ไขได้เลยนะฮะ พอดีผมถอดออกมาซ่อมแก้ไขแล้วใส่จระบีตรงที่ลูกปืนนะครับ เอ่อเอามาขัดมาล้างใส่ลูกปืนอ่าใส่ใส่จระบีลูกปืนนะครับ เอาออกมาขัดมาล้างแล้วก็ใส่จระบีตรงที่ลูกปืนนะฮะ ก็แก้ไขถอดออกมาแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับไม่ได้ถ่ายเพราะว่างานนี้มันค่ำนะครับงานนี้มันค่ำผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะฮะ แต่เอาเป็นว่าแก้ไขนะครับเราแหลกตัวนี้แก้ไขได้ ถ้าใครใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับถ้าต้องการที่จะทำนะครับผมว่าน่าจะทำนะฮะผมว่าน่าสนใจเพราะว่าถ้าปล่อยให้มันเสียงดังแล้วจะมีโอกาสเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับตัวนี้นะ คือมันซ่อมไม่ได้นะครับเราแหลกตัวนี้นะ ก็แนะนำให้ลูกค้า ถ้า ลูกค้ารายไหนอยากจะทำนะครับ ก็ถอดออกมาแก้ไข ซ่อม อถอดออกมาแก้ไขซ่อมแล้วก็ใส่จระบีลูกปืนด้านในมันนะครับเราแหลก โอเคครับถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับคัมรี่คันนี้นะฮะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่องนัทลูกหมากยนต์นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนัทยนตกิจอุดรธานีพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ